คุณเคยสังเกตไหมครับว่าบางครั้งแค่การเลือกสีที่ถูกต้อง ก็สามารถเปลี่ยนทั้งลุคและพลังงานของเราได้ทันที สีบางสีไม่เพียงแต่สะกดทุกสายตา แต่ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราอย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้เราจะพาคุณไปดู 5 สีที่ดึงดูดใจผู้ชายมากที่สุด พร้อมเคล็ดลับการแต่งตัวที่คุณไม่ควรพลาด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องจิตวิทยาสีให้ฟัง พร้อมเผย 5 สีเด็ดที่หนุ่มๆเห็นแล้วต้องหันมามอง ไม่ว่าจะไปเดท งานปาร์ตี้ หรือแค่อยากมั่นใจ สีพวกนี้จะเป็นไม้เด็ดของคุณแน่นอน เคยสังเกตไหมว่าบางทีแค่เปลี่ยนสีเสื้อผ้า ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นมาทันตาเห็น หรือบางทีก็อาจจะดึงดูดสายตาของใครบางคน เข้ามาได้อย่างไม่น่าเชื่อ นั่นเป็นเพราะสีสันรอบตัวของเรา มีผลต่ออารมณ์ และความรู้สึกของคนอื่น รวมถึงตัวเราเองด้วยนะ แล้วสีไหนล่ะ ที่จะทำให้หนุ่มๆหลงไหล ข้อที่ 1 สีแดง สีแดงที่เป็นมากกว่าสี มันคือประกายไฟที่พร้อมจะจุดชนวนความรู้สึกของคุณ เคยสังเกตไหมว่าในภาพยนตร์โรแมนติก หญิงสาวมักจะสวมชุดสีแดงในฉากสำคัญ นั่นเพราะสีแดงคือตัวแทนของความรักและความหลงไหล ที่พร้อมจะจุดประกายความสัมพันธ์ให้ปะทุขึ้น ถ้าสีดำคือความลึกลับ สีขาวคือความบริสุทธิ์ แล้วสีแดงคืออะไร สีแดงคือความร้อนแรง ที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่งรอบตัว งานวิจัยทางจิตวิทยาพบว่า สีแดงกระตุ้นการหลั่งสารอะดรีนาลีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความตื่นเต้น และความตื่นตัวทำให้ผู้ที่สัมผัสกับสีแดง รู้สึกมีพลังงานและกระฉับกระเฉงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลิปสติกสีแดง ชุดเดรสสีแดง หรือแค่เครื่องประดับสีแดงเล็กๆน้อยๆก็สามารถเปลี่ยนลุคของคุณให้ดูโดดเด่นและน่าสนใจได้ทันที อยากเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง ลองเลือกใส่เสื้อผ้าที่มีโทนสีแดงดูสิครับ รับรองว่าคุณจะรู้สึกแตกต่าง ข้อที่ 2 สีดำ สีดำที่ไม่ได้เป็นแค่สี แต่เป็นเหมือนปริศนาที่ซ่อนเร้นอยู่ เบื้องหลังความเรียบง่าย ลองนึกถึงภาพผู้หญิงที่สวมชุดดำเข้ามาในห้อง เธอจะดูลึกลับ น่าค้นหา และมีเสน่ห์ดึงดูดขนาดไหน สีดำมันให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างหลากหลาย บางทีดูลึกลับ บางทีก็ดูสง่างาม หรือบางทีก็ดูแข็งแกร่ง แต่ไม่ว่าจะมุมไหน สีดำก็มักจะดึงดูดสายตาของคนรอบข้างเสมอ รู้ไหมครับว่าในหลายวัฒนธรรม สีดำมักจะเกี่ยวข้องกับความเป็นอมตะ และพลังที่ลึกลับซ่อนเร้น นอกจากนี้สีดำยังเป็นสีที่ช่วยขับผิว ให้ดูสว่างขึ้นอีกด้วยนะ เพื่อนๆลองนึกถึงดาราฮอลลีวูดคนโปรดของคุณดูสิ หลายคนมักจะเลือกใส่ชุดสีดำในงานพรมแดง เพราะมันทำให้ดูสง่าและมีออร่าสุดๆ สีดำเป็นสีที่คลาสสิกและไม่มีวันตกยุค ไม่ว่าแฟชั่นจะเปลี่ยนไปแค่ไหน สีดำก็ยังคงเป็นสีที่ได้รับความนิยมเสมอ เพราะมันเป็นสีที่แสดงออกถึงความมั่นใจ และความเป็นตัวของตัวเองได้เป็นอย่างดี ข้อที่ 3 สีน้ำเงิน สีที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เคยสังเกตไหมเวลาที่เราเห็นท้องฟ้าสีคราม หรือทะเลสีคราม เราจะรู้สึกสงบและผ่อนคลาย นั่นเป็นเพราะสีน้ำเงิน มีผลต่อจิตใจของมนุษย์เราโดยตรง สีน้ำเงินมักจะถูกเชื่อมโยงกับความสงบ ความไว้วางใจ และความเชื่อถือ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดูน่าดึงดูดมากๆ ลองนึกภาพตามนะ เวลาที่คุณไปนัดแรกกับใครสักคน และคุณเลือกที่จะใส่เสื้อผ้าสีน้ำเงิน มันจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และเป็นกันเองได้มากเลยล่ะ สีน้ำเงินจะช่วยให้คู่สนทนาของคุณรู้สึกสบายใจ และไว้วางใจคุณมากขึ้น นอกจากนี้สีน้ำเงินยังเป็นสีที่ดูดีกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผิวสีอะไร หรือสไตล์การแต่งตัวแบบไหน นอกจากจะช่วยให้เราดูดีขึ้นแล้ว สีน้ำเงินยังมีประโยชน์ต่อจิตใจของเราอีกด้วยนะ การมองสีน้ำเงินจะช่วยลดความเครียดทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และหลับสบายมากขึ้น ดังนั้นการตกแต่งห้องนอนด้วยโทนสีน้ำเงิน ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นได้ ข้อที่ 4 สีขาว สีที่ทำให้ความรู้สึกบริสุทธิ์และสงบ สีขาวมักถูกมองว่าเป็นสีของความบริสุทธิ์และความเรียบง่าย และความสงบสุข ลองนึกภาพชุดเจ้าสาวสีขาวที่สวมใส่ในงานวันแต่งงานสิครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ และความบริสุทธิ์ใจใช่ไหม นอกจากนี้สีขาวยังเป็นสีที่สามารถเข้ากันได้กับทุกสี และยังช่วยขับผิวให้ดูสว่างขึ้นด้วย ทำไมสีขาวถึงดูพิเศษขนาดนั้น ความบริสุทธิ์และความเรียบง่าย สีขาวเป็นสีที่ไม่มีสีอื่นเจือปนทำให้มันดูบริสุทธิ์และเรียบง่าย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดึงดูดผู้คนให้หันมามอง ความสง่างาม ชุดสีขาวสามารถทำให้คุณดูสง่างาม และมีระดับได้อย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสวมใส่ในโอกาสพิเศษ การเลือกชุดสีขาว แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในตัวเอง เพราะสีขาวเป็นสีโดดเด่นและดึงดูดสายตา แต่ก็มีควรระวังในการเลือกสีขาวนะครับ เพราะสีขาวเป็นสีที่เห็นรอยเปื้อนได้ง่าย ดังนั้นควรเลือกผ้าที่มีคุณภาพดี และระมัดระวังในการดูแลรักษา ข้อที่ 5 สีเขียว เฉดแห่งความสดชื่นและความสมดุล สีเขียวเป็นสีที่เราพบได้ทั่วไปในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ หญ้า หรือท้องทุ่ง สีเขียวจะเป็นสีที่สื่อถึงความสดชื่น การเติบโต และความสมดุล นอกจากนี้สีเขียวจะเป็นสีที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และสบายตา เพื่อช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้อีกด้วย สีเขียวสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือการตกแต่งบ้าน การเพิ่มสีเขียวเข้าไป จะช่วยสร้างบรรยากาศที่สดใสและผ่อนคลาย นอกจากนี้สีเขียวยังมีความหมายที่เป็นสากล ในหลายวัฒนธรรม สีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความเจริญเติบโต และความอุดมสมบูรณ์ การเลือกใส่เสื้อผ้าสีเขียว จะช่วยให้คุณดูสดใส และมีชีวิตชีวาขึ้น ลองนำไปปรับใช้กับสไตล์การแต่งตัวของคุณดูนะ ขอบคุณและสวัสดีครับ